สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การติดรอบพอร์ตโดยที่ไม่ได้ยื่นพอร์ตเลยเราต้องทำความรู้จักกันก่อน เราชื่อใบตองกำลังจะเข้าเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ อย่างแรกจะอธิบายก่อนว่าพอลิเมอร์คืออะไรสำหรับน้องๆเด็ก 68 69 70 ที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อนำไปเป็นการตัดสินใจหรือว่าเพื่อการศึกษานะคะ เราก็จะอธิบายเกี่ยวกับชื่อสาขาของเราก่อน ปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์เนี่ยมันคืออะไร พอลิเมอร์นะคะ มันคือโมเลกุลขนาดใหญ่ที่มีหน่วยเล็กๆ มาเรียงต่อกัน ไอหน่วยเล็กๆเนี้ยเรียกว่าโมโนเมอร์ ถ้ามีโมโนเมอร์มาเรียงต่อกันจนเกิดเป็นเส้นใยนะคะ กลายเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ก็จะกลายเป็นพอลิเมอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งพอลิเมอร์นะคะก็จะแบ่งได้ตามการเกิด 2 แบบ มีทั้งแบบธรรมชาติ และก็แบบสังเคราะห์ ไอแบบที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยก็อย่างเช่นพวกแป้ง พวกยางพารา เส้นใยธรรมชาติ ก็อย่างพวกใยไหม หรือว่าจากพืชต่างๆนะคะ แล้วก็ในร่างกายของเราเองเนี่ยก็มีพอลิเมอร์ด้วยอย่างพวก DNA แล้วก็ RNA เป็นต้นนะคะ ต่อมาเนี่ยพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์นะคะไอ้เจ้าพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์เนี่ยเราก็จะรู้จักกันอย่างพวกประเภทพลาสติก พลาสติกประเภท PP PE PS อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งพลาสติกพวกนี้เราจะเรียกว่าเม็ดพลาสติก มันจะถูกใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องอย่างปิโตรเคมี เพื่อทำการผลิตวัสดุต่างๆ ออกมาใช้นะคะ วัสดุที่ผลิตจากพอลิเมอร์เนี่ยก็จะมีหลายแบบเลย เราอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแค่พลาสติกอย่างเดียวหรือเปล่า แค่แบบถุงพลาสติกอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันมีอีกหลายรูปแบบอย่างพวกเลนส์แว่นตา อีพ็อกซี่ หรือว่ากระดูกเทียม หรือว่าลิ้นหัวใจก็คือพวกอวัยวะเทียมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับขั้นตอนของการที่เราจะติดรอบพอร์ตนั่นเอง ค่ายที่เราเข้านะคะ ชื่อค่ายอัจฉริยภาพวิศวะศิลปากรค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายสาขาของวิศวะศิลปากรนะคะ สาขาที่เราเข้าเนี่ยก็คือสาขาปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบ onsite นะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้เข้าแบบออนไลน์ทั้ง 2 แบบนะคะ เนื้อหาจะค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มมากๆ แบบออนไลน์ที่เราเข้าไปนะคะ อาจารย์เนี่ยเขาก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าพอลิเมอร์คืออะไร แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพี่ๆนะคะมาสอนเราทำแลบด้วยเกี่ยวกับพอลิเมอร์ ในระหว่างที่เราเข้าค่ายนะคะ เราก็ต้องมีการเลคเชอร์หรือว่าการจดจำต่างๆไว้นะคะ เพราะว่าหลังจากจบค่ายเนี่ยก็จะมีการทำข้อสอบค่ะ ทีนี้พอเราทำข้อสอบ พอผ่านมาสักระยะหนึ่งเขาก็จะมีการประกาศคะแนน ก็จะมีทั้งแบบดีมาก ดีเยี่ยม เรานะคะ พอทำข้อสอบเราได้ในระดับที่ดีเยี่ยม ก็เลยใช้คะแนนระดับดีเยี่ยมนะคะ ยื่นเข้าโครงการนี้เลยนะคะ ในรอบที่ 1 ของมหาวิทยาลัยศิลปากร โครงการนี้นะคะจะไม่มีการสอบสัมภาษณ์ด้วย เราจะยื่นแค่คะแนนที่เราทำข้อสอบจากค่าย แล้วก็ เกรดอีก 5 เทอมนะคะ ในการยื่นเข้าสมัครนั่นเองค่ะ โครงการที่เราเข้าในรอบที่ 1 นะคะ ชื่อโครงการรับผ่านค่ายอัจฉริยภาพวิศวะศิลปากรค่ะ โครงการนี้จะรับ 100 คนนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่อยู่ในรอบที่ 1 ของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์นั่นเองค่ะ น้องๆ คนไหนที่กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบอยู่ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ บ๊ายบาย